ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบกับผมนะฮะ Peejaa คือเกาพี่น้องนะสำหรับวันนี้ก็ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับนะเป็นหอยนางรมนะครับเป็นเมนูหอยนางรมมื้อนี้ไม่ได้กินโดนแล้ว นะครับเป็นหอยนางรมอันตัวน้อยๆอย่างนี้ใช่ไหม สดๆพี่น้องมาเคียงเคียงกะปกติครับผมแจวอ่าพริกเผาแล้วก็น้ำพริก เป็นน้ำพริกหอยนี่แหละสูตรหอยนะครับน้ำร้านไอ้เพิ่นตำให้ แล้วก็เป็น หอมเจียวแล้วก็ผักเท่าที่เห็นมาพี่น้องมา โอ้จวดเลยกันแล้วกัน จวดเลยกันแล้วกัน คำยังไงแบบนี้พี่น้อง ตักส่วนใส่ไปเนี่ย หอยหอ หอยหอพี่น้อง เต็มปากเต็มคำดีอี พริกเผาแซ่ไป อืม หอยน้อยนะครับแต่ว่ามันสดนะสดมากเลยนะผมบอกไว้ก่อน ถามว่ามัน กินแซ่บปะต่างกับหอยไงปะผมว่ามันก็ต่างกันนะ นะครับมันก็ต่างกันอยู่ ว่าหอยไงนี่มันก็ มันจะกินยากนะ ต่างกันบางเดียวเลยนะ อืม หอยนางรมสดๆ เพิ่งเอาขึ้นจากน้ำแข็งเลยพี่น้อง โอ้แสบคักแสบเนี่ย เราจะมาพบพ้อกันแบบนี้คือเขานะครับหลังเลิกงานเออ บรรยากาศคือเขานั่นแหละนะ เต็มปากเต็มคำดีๆพี่น้องเอ้ย มากินอยู่สนามยิงปืนมันก็ต้องได้ยินเสียงปืนนะพี่น้องเนาะ อืม อืม สำหรับพี่น้องนะครับ บางคน อาจจะว่าพี่จ่ากินข้าวหรือกินเร็ว มันเป็นธรรมดาพี่น้องนะ ปกติ ข้าวกินข้าวอิ่ม <laughs> ไม่ต้องอย่างมากมายเนาะ โดนๆมากินแบบแบบเนี้ย ส่วนหนึ่งหนูแสบครับ บ่ต้องตักดอกใส่ตอนสองตอน เอาแบบมันจนร่อนร่วนร่นนะ อืม อืม เขาเจ้าควายมาลามอยู่นี่ อืม เพื่อนได้ยินเสียงปะ อืม เฝ้ากินเฝ้าอิ่มนะ ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก โอ้ ป้าโถ ผมไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้องนะครับและบรรยากาศอาจจะอึมครึมอึมครึมจากหน่อยแน่เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนพี่น้องนะฝนที่มาอีกแล้วล่ะ นะครับเอา สุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะไม่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะพี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.